สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้ว แม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินแล้วพี่น้อง คลิปนี้มากับบรรยากาศฝนตกแฮงแฮง แต่ละมื้อซุมื้อซุมื้อเอาโลดพี่น้อง ตอนนี้น้ำท่วม น้ำท่วมคับทีปคับแดนอยู่ น้ำท่วมหลายหม่องหลายบ่อนพี่น้องค่ะ นำไฮ่นาจั่งซี้ ข้าวกำลังมานอยู่ ก็ท่วมหลายหม่องหลายบ่อน แต่ว่าอาจารย์ต่ายติล่ะพี่น้อง มื้อวานนี้ไปใส่บั้ง ไปใส่บั้งแม่ลำเภาก็ห้ามมาได้ว่าอย่าไป อย่าไป น้ำมันหลาย เจ้าเบิ่งน้ำเบิ่งในแหน่ น้ำมันหลาย เพิ่นก็บ่ฟัง ไป มื้อเช้านี้แม่ลำเภาว่าสิไปนำ ลุกขึ้นมาว่าสิไปนำ ห่วงย้านลาวไปผู้เดียว ก็เลยห่วง ถ้าบัดใส่เสื้อผ้าแล้ว ฝนตกบึ้ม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 มาอีก บ่ต้องไปดอก พ่อไปผู้เดียวว่าซั่น บัดนี้มันทันได้มาอยู่แหมพี่น้อง เขาไปจั่งใด ส่องทางแล้วส่องทางอีกอยู่ ทันได้มาอยู่ หาบั้งบ่เห็นหรือจั่งใดเนาะเนาะ ฝนตกจื้นเบิดพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปทางใดก็มีแต่หม่องจื้นๆ คือนานมาแท้ <coughs> พุ้นน่ะ แม่จำ แม่ใส่บาตรเพิ่นก็กลับมาแล้ว ถ้ารอ รอ พี่น้องเฮาก็ไปไสมาไส ฝนก็ส่งงาดแน่ งาดแห่งพอจิมซีจิมซีนี่ล่ะ โอ้ย คือบ่กางฮ่มแน่แม่เอ๋ย
อ้าว ฮ่มอยู่ข้างหน้าเว้ย เพิ่นได้บ่ เพิ่นผู้เดียว
โอ้ ทันได้มาอยู่ คลองทางอยู่นี่
เฮ้ย
ก็ว่าสิไปนำ บ่ค่อยไปเนาะ ข้อยบอกว่าอยู่ ข้อยบอกว่าอยู่ว่า จังว่าตัวก็ยังข้อยเห็นอัน
เพราะว่ามันไกลไปพุ่นแหม่
เอาไกลไปทางใด ว่าสิไปนำเพิ่นบ่ให้ไป เขาบอกว่าอย่าไป อย่าไป วันนี้อย่าไป น้ำมันหลาย อย่าไป ก็บ่ฟัง
น้ำหลายนั่นล่ะ
แต่ว่า
รถไฟเลาะนะ
ว่าน้ำมันหลาย มื้อเช้าเขาว่าสิไปนำ เอานะ โอ้ มาแล้วพุ่น บุ้ย <laughs> เอ้ย โอ้ ตาย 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 โอ้ย จักว่าหมา จักว่าคน ยืนขวางทางอยู่นี่ว่าคือจังนานมาแต่แม่ใหญ่ว่าคือเห็น คือเล่าน่ะขี่รถไกลไปไกลมาอยู่นี่ว่าซั่น
น้ำท่วมบัง
ได้บ่
โอ้ย ได้อยู่ส่วน น้ำท่วมบังมีเศร้าหาบัง
ว่าอยู่คือโดนแท้ คือนานมาแท้ซะเนี่ย
น้ำหม้อมาแห้งเลย ไปใส่ในห้วยเนาะ
ใส่ในห้วยก็ซั่นสิว่าอย่าไป อย่าไป น้ำมันสิมา น้ำร้อนมาก็ยังว่า โอ้ ยังย่านน้ำร้อนมา
น้ำมันหลาย
เห็นบ่ปีนั้นเนาะ ส่วนเจ้าเนาะ มันได้ร้อนมาได้พัดอันพ่อใหญ่เตียงได้ไปน้ำน้ำอยู่น่ะเนาะ เออ พ่อใหญ่เตียงไปน้ำน้ำปีนั้นนะ น้ำมันมาได้ อันแวะพ้น แวะพ้นเนาะปีนั้นเนาะ เอ้ย
เล่นเอากัน
ได้แล่นเอากันจนว่าได้พุ่น นี่น้ำมันร้อนมาแล้วยางมา บัดน้ำมันเป็นหัวมาเลย บึ้มมาเลยปีนั้นน่ะ
จึดๆ มา
โตน โตน
มันมาบ่ทัน
น้ำโตนจึดจึดจึดมาจนว่าคนแตกลงไปแล้วบัดนี้ พ่อใหญ่เตียงออกมาจากเกาะหม่องทางน้ำเจ้าไปนั่นตัว
เกือบตาย
บัดนี้ออกมา บัดนี้น้ำมันมา มันเราไปน้ำน้ำเลยเนาะ แวะพ้น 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 แล้วก็เลยแวะเขาในโพนที่มีโพนหน่อยหนึ่งอยู่หั่น ก็เลยไปติดอยู่โพน ผู้ใหญ่ยังค่อย มันน้ำลงแล้วผู้ใหญ่ยังลงไปเอา มีกกไม้ปีนั้น เจ้าข่อยคิดนำ อย่าไป อย่าไปก็บ่ฟังเนาะ อย่าไป อย่าไปก็บ่ฟัง
บ่ไป ไปใส่ไว้แล้ว
ไป ว่าสิไปนำมื้อเช้าก็บ่ค่อยไปนำมื้อเช้านี่
เอาอัน เราใส่เลาะตีนอันนี้
เลยเลาะตีนได้ก็ย่านมันมา ย่านมันเป็นคือจั่งพ่อใหญ่เตียง
ไปอยู่ว่าพ่อใหญ่เตียง
ย่านเป็นคือพ่อใหญ่เตียงปีนั้นยังว่า
เตียงทั้งร้อยน่ะ
บัดที่นี่มันปีนั้นมันท่วมมันสีบุญเลี้ยง หมดยายจีก็ไปติดอยู่โพนเดือนตัว มาหัวบักใหญ่ติดอยู่โพน เอาไปติดอยู่นำกันทั้งขี้เข็บทั้งแมงงอดทั้งอันงู บ่เฮ็ดหยังกันได้ล่ะแล้วว่า หน่วยกู้ภัยก็ขี่รถเข้าไปเอา หน่วยกู้ภัยเขาขี่รถเข้าไปเอา โอ้ ขี่เรือเข้าไปเอาเนาะปีนั้น หาย
ใส่นวมก่อน
<laughs> ยังใส่เฮ็ดหยัง นักหยุดบ่ใส่แล้วเนาะเขาลูกหมู่เพิ่นว่าอยู่ได้ว่า ผู้ใดนอนอยู่เต็นท์ว่าซั่น พอใส่เรานอนอยู่ทางนอกพี่น้อง เราบ่เข้านอนในเฮือน เรากางเต็นท์อยู่ครัว
สมน้ำมาอยู่หมันอยู่
ฮะ
สมน้ำมาอยู่หมัน
เตี้ย หนึ่ง โอ้ หนึ่งตัว โอปา
สมบุกป่าฝ่าดงอยู่
ป่าฝ่าดง
บ่ให้พี่น้องเขาไปเบิ่งน้ำดอกมัน
บ่ให้ไปนำ แม่ละพ่อว่าสิไปนำ ไปช่วยน้องเขาไปนำ
บ่ให้ไปนำ
บ่ให้ไปเนาะ บัดนี้ขวางทางก็มาบ่เป็นเด้บัดนี้
คือว่าได้อยู่
ขวางทางก็มาบ่เป็นก็เลย
โอ้ใช่แล้ว มันถือแต่บังโป้งเนี่ย โอ้นี่เด้ฝุ่นบักง่ายเลยฝุ่นเลี้ยวเห็นนี่ฝุ่นเลี้ยวหุยๆเลยฝุ่น
เอาออกมาเบิ่งบ่เห็นน้ำดอก <laughs> อู้ อุปาด
ไงเด้ สองแล้วนี่ตัวนี้ก็มีกันนี่
จี เอามาให้พี่น้องเบิ่ง อู้สอง
อู้สองหางเลยวะ
อู้
เห็นสองหาง
อู้
โอ้โหบังนี่สองหาง
อู้ ปาดโถ่
เอามันนั่งกัน เอายังคือไงทอง
ทางมันมองหัน
โอ้
เออมันแย่กันหลาย
สองตัวเนี่ยกัน
มันแย่กันหลาย ปะโถปะโถ ปะโถจ้ะ
เอ้าความเลย
โอ้ยความ
ตัวนี้ยังไงครับบันนี่ออกเร็ววุ้นนี่
อ๋อ อ๋อ นี่แหละ <laughs> โอ้ยทำกี่กระเดียนหน่อยเนี่ยนะตีได้เดียนทำ มันเศร้าเมียบ่พอ
นี่
ก็ลืมของเขามานำตา ก็ลืมของเขามานำก็เลยว่ามีโอ้นี่ก็สองอู้
สองคือกัน
ออกมันเบิด
โอ้มันนี่มันขนาดเลย
มันเบิด ไปใส่อยู่ถ้วยหรือใส่อยู่ใส่นี่
ใจอยู่ห่วยใส่หม้อล่ะน้ำมันมาแห้ง ก็โอ้แห้งยามันถ่วมอยู่ ไปกั้งกบซองซะหน่อยปะ ใช่ล่ะเพื่อติ
เอ้ย
กูโลกูโลเลย โอ้นี่ตัวนึง ตรงกันนะใช่ล่ะ เอา
เอากี่ตัวตัวนี้
เอา ตัวใหญ่ไหลออกไม่ได้ติ
เออ
เอาสองคือกันตัวนี้
เปิดไป
เบิดแล้วสองตัวน้อย
สอง สองน้อยเห็นไหม
โอ้ตัวนี้หนักตึงๆเลย
เอาออกมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
เอามันยังมัน
กูด่าอื้อ
ตัวนี้
โอ้ ปาดโธ่
ตัวนี้ใหญ่ครับคุณไหมแน่นมอบบอกเลย
วาดออกมาบ่เห็น
โอ้เห็นนี่
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
ตัวน่ะอย่ามันแกได้
โอ้โห
เอ้
โอ้ปู
ย
ด บื้อมือนี่แหม่
มันนี่มัน นี่บางนี่ก็มีอีกนี่นี่
ปาด
มันนี่มัน เอาสอง
โอ้ปาดสอง อื้อ อุ้ยอุ้ย
บางนี่ก็มีอีกไหม
เอา เอาคือจังมันแท้อุ้ย
เอายังมา
อุ้ย
เบิดแล้ว
ปาด อุ้ย ปาด
ใส่บางมากนี่มันนี่ละมันครับ
ปา ด ผูกแขนพญาตายนะ ผูกแขนพญาตายแน่พี่น้อง
คือคักคือง่ายดีไหมว่าบ่ได้อยู่ได้จัก2
อื
กิโลไห้ม2 โลกว่า
อ เอานั่นเดี๋ยวตาสั่งแหม
เฮ้เอาว่ารุ่นกันว่ารุ่นกัน
ตาสั่ง
เอารุ่นกัน
ตาสั่งในตำนาน ค่ะ
ทั้ง
ปลาไหล ปลาไหล
บ่ได้ 2 โลกว่าตัวนี้
โอ้ โอ้
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้พ่อใหญ่ต่ายลาวได้ปลาไหล ก็เลยว่ามันได้หลาย ส่ำใดสั่งเบิ่งซั่นดอก
ได้ 2 โลครึ่งนี่
เอ๊ะ ได้ 2 โลเนี่ย โพด โพด โพดแล้ว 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 แต่ต่ายวันนี้ผูกแขนแท้ล่ะ เอา ได้ก็อย่าหาว อย่ายาม บุกป่าฝ่าน้ำไปคักไปแน่ ให้มันน้ำลงกันยังไป
บ่ไปอีกแล้ววัน
เออ คิดนำอยู่เด้ ย่านเป็นคือพ่อใหญ่เต็ง
โอ้ เป็นไงมันพ่อใหญ่เต็ง
เออ ย่านน้ำหลอนมา สิเอากันบ่ฟัง
นั่น น้ำมันก็ปีละเทื่อสองเทื่อครับพี่น้องเฮานะครับ เอาคลิปนี้บ่ได้พาพี่น้องเฮาไปยาม แต่ว่าพาพี่น้องเฮาเบิ่งตอนน้ำมาฮอดแล้ว ค่ะ น้ำมันไหล ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ